สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้ <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะไปกันที่ อะไรวะ อะไรวะ ก็เราจะไปกันที่ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชค่ะ ที่วัดไตรมิตร เอ้ย สนใจกล้องหน่อย เดี๋ยวเราจะไปนั่ง เอ็ม อาร์ ที กันค่ะ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เอ็ม อาร์ ที หลักสองจ้ะ
แล้วเราต้องไป
วัดมังกร
ถูกต้องค่ะ
สถานีวัดมังกรนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เฮ้ย <laughs> ยะ สถานีหลักสองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปวัดมังกรกัน
ต่อไป สถานีวัดมังกร Next station วัดมังกร
ตอนนี้เราลงสถานีวัดมังกรนะครับกำลังเดินขึ้นไปจริงๆเรา
จริงๆเราควรจะลงสถานีหัวลำโพงก็ได้ค่ะ เพราะมันน่าจะใกล้กว่า แต่ว่าตอนนี้เราอยู่วัดมังกรเพราะฉะนั้น
จริงก็ถ้าใครอยากเดินก็แนะนำตรงนี้ครับแต่ว่าแนะนำว่าร้อนร้อนมากนะ
จริง มันอาจจะแบบมีบรรยากาศไงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
แล้วแต่ไง
มันมัน ถ้าถ้ามาก็ลงหัวลำโพงทางออกหนึ่งได้ค่ะ จะเดินใกล้กว่า แต่ว่าอันนี้จะเดินประมาณห้าร้อยเมตร
ไม่ไม่ไกลถ้ารอดอผมนี่ถือว่ากระจิตริดมาก
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ทางออกสามใช่ไหม แล้วเราก็ต้องออกทางนี้ แล้วเราก็จะเดินไปทางขวาค่ะ ทางนู้นโอเค เดินเลยเดินเลย ขวา นี่ซ้ายครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่บ้าน
<laughs> แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
โอ้ ตอนนี้เรา กำลังจะเดินไปทางนู้น
ตรงไหนสิ
ถ้าทางนู้นอ่ะ มันจะมี วัด ใช่เดี๋ยวเดินไปก่อนเดี๋ยวลงไป
เป็นไงบ้างครับผู้ร่วมเดินทางทั้งหลาย
ดีมากครับ ร้อนครับ
คุณวินนะครับ
Navigator กูใกล้ตายแล้วครับ
แล้วก็ถึงแล้วป่ะ อันนี้เราเราถึงหรือยังครับ
ตอนนี้เอ้ย มึงมาถ่ายซูมหน้ากูทำไมวะ
เราถึงหรือยังครับเพื่อนๆ
ตอน ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้
เออตรงไหน
อันนี้อันนี้คือวัดไตรมิตร
ข้างหน้านี้นะนะ
โอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเสียงหลงเสียงหลง
ข้างหน้านี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนตรงไหนอันนี้ป่ะใช่ป่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่วัด
เดินเข้าไป
วัดไตรมิตรครับ
ก่อน วัดวิทยารามครับ
อย่าของทางอย่าของทาง
วัดวิทยาราม
อะไรนะ
เราอยู่ที่วัดเราอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามนะค
วัดไตรวิทยาราม
โอเค
รับ
ไตรวิทยา
อันนี้คือศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช ซึ่งว่าศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราชเนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ โดยคนไทยสามารถ เข้าได้ฟรี แต่ว่าชาวต่างชาติจะต้องเสียค่าบัตรนะคะ
หลังจากเราเข้ามานะครับ เราลงมาตรงที่เคาน์เตอร์เนี่ยจะมีพี่พนักงานแล้วก็บอกเขาบอกว่าเรามาศึกษาดูอย่างนี้เขาก็จะให้เราลงทะเบียนก็กรอกชื่อ ถ้าสมมติว่ามากันเป็นกลุ่มคณะก็ลงชื่อตัวแทนหนึ่งคนพร้อมกับลงจำนวนคนที่เรียบร้อยแล้วก็บอกจังหวัดด้วยนะครับ เราก็สามารถเข้าชมได้เลยหลังจากนั้น เข้าฟรีถ้าเป็นคนไทยนะ
แล้วครับเป็นคนต่างด้าวครับพี่ต้องเสียตังค์ป่ะครับ
ถ้าเป็นคนต่างด้าวก็ข้างล่างจะมีที่ขายที่ขายตั๋วแต่ผมไม่ทราบราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวขึ้น insert insert ได้สักคนหนึ่ง
เออ insert เดี๋ยวอันนี้ขึ้น
ขึ้น insert
insert ให้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นคนฝรั่งอ่ะ คนฝรั่งอ่ะ
แล้วแล้วนี่เป็นคนที่ไหนอะเนี่ย
เป็นเป็นคนตุกกี้อ่ะ
น่าจะฮาวันนี้นะถ้าให้มันไอ้นี่เอาบัตรโอคสึยุตะไปยื่นอ่ะบอกว่าผมมาปาคำสาป
ผมผมเป็นคนต่าง
พร้อมไหมครับกับการเข้าไปข้างใน
อะไรครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมครับทีมงานครับ
มึง
อ๋ออ๋อ
เหลือมึงอะไรมึงคนเดียวโอเคไป
พร้อมครับพร้อมครับ
เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็คุณครูนะครับวันนี้ผมแกรมรับหน้าที่เป็น Navigator นะครับ หลังจากที่เราเข้าตัวพิพิธภัณฑ์มาแล้วเนี่ยเราจะเข้าไปสู่จุดแรกก็คือเป็นจุดที่มีลักษณะเหมือนกับเรือสำราญนะครับก็จะเห็นพวกพวกตัวสินค้าที่นำมาขายยังสยามประเทศนะครับช่วงในช่วงระยะเวลานั้น แล้วก็รวมถึงสภาพว่าภายในเรือสำราญเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หลังจากเดินออกมาเนี่ยก็จะเห็นพวกของว่าวัฒนธรรมต่างๆสิ่งของที่มาจากเมืองจีนนะครับแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกวัฒนธรรมอย่างพวกศาลเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อเดินต่อมาอีกสักพักนะครับก็จะเห็นเป็นพวกเหมือนลักษณะคล้ายๆตลาดก็จะเห็นเป็นพวกแบบว่าการขายของสิ่งที่นำขายในยุคสมัยนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่แบบ แสดงออกถึงว่ามาจากชาวจีนชัดเจนอย่างเช่นพวกสมุนไพร ต่างๆนะครับ แล้วก็ผมได้มีโอกาสไปยืนดูจุดที่เป็นเหมือนร้านอาหารนะตรงนั้นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเองถ้ายุคนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องต่างๆนะครับพูดตรงๆเลยว่าถ้าถ้ากินได้ก็กินไปแล้วละหิวมากตอนนั้นแล้วก็ดูน่าอร่อยด้วย แล้วก็จะมีพวกจุดที่เป็นถ้วยชามสังคโลกนะครับตรงนี้ก็นำมาจากชาวจีนเช่นกันเดินมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นวัฒนธรรมต่างๆการอธิบายของพวก เรือยนต์ที่นำที่ถูกนำเข้ามานะครับผม หลังจากเดินมาสักพักหนึ่งเราจะเห็นจุดที่เหมือนคล้ายๆกับ หน้าตาของโรงแรมในยุคเก่าก็จะมีลักษณะแบบว่าโอ้โชว์อะไรมากมายเม็ดการแยกเม็ดข้าวอะไรอย่างนี้ตรงนี้ผมก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะครับก็ ดีมากดีมากถือว่าเป็นจุดเป็นมุมถ่ายรูปที่ดี พอถัดจากตรงนั้นเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีห้องที่เป็นโชว์ผังผังเมืองในยุคสมัยนั้น รวมถึงวิถีชีวิตในในในบริบทหรือว่าสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นในโรงหนังในร้านอาหารภัตตาคารรวมถึงร้านชำสมัยก่อน หรือร้านทองก็ตามนะครับผม แล้วพอเดินออกมาเนี่ยเราจะเห็นเกี่ยวกับบุคคลสำคัญต่างๆนะครับ ที่มีอิทธิพลในยุคสมัยนั้นที่ไม่ว่าจะเข้ามาจากเมืองจีน หรือว่าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนในยุคสมัยนั้นนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ก็ออกมาดันจุดใกล้จุดเกือบที่จะเป็นทางออกเนี่ยก็จะเห็นเกี่ยวกับยุคยุคสมัยปัจจุบันที่มีการ เอ่อโชว์ว่ายุคนี้นั้นเป็นยังไงบ้างรวมถึงยังมีป้ายแนะนำเกี่ยวกับร้านอาหารในยุคนี้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ในครั้งนี้ครับผม อ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่จากวัดตรงนู้นใช่ไหม แล้วเราก็มาทางออก แล้วทีนี้เราก็จะเดินไปตรงนู้น <laughs> ทางนี้
นี่
ตรงนั้นจะมีร้านไอติมเดี๋ยวเดินไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไอติม กินอะไรดี จะมีไอติมเยอะแยะเลย เป็นไอติม homemade กินอะไรดี
กำลังคิดอยู่ว่าจะกินมอคค่ามิ้นท์หรือว่ามัทฉะ มัทฉะลาเต้
มีรถเยอะมากเลยนะคะทุกคน
อ่ะ
ไป
กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วนะ บ๊ายบาย เย
เย้
้
เจอกันเซจู
เจอกันครับ เจอกัน บ๊ายบาย see you
บ๊ายบายครับ
tomorrow บ๊ายบาย
เจอปืนครับ เจอไป
เจอปืน